พรโยมมาแต่ไสเนาะคือมาเด็กแต่เนาะ
ว่าก็มาแต่เฮียนน่ะเนาะครับ
บ่โอ้
มานี่ละ
มาคนมีโชคกันบ่
มาว่าก็มาหาอาจารย์นี่ละมา
บ่
มาหาอาจารย์นี่แล้ว
ว่าคน ว่าคนมีโชคเคยเข้ามาเด็กกันนะ
มื้ออื่นนี่เลขว่าอาจารย์
บ่
แต่ว่าก่อนอื่นนี่ซะ
อืม
ไอ้ที่ที่มานี่อยากมาแต่โดนแล้วนี่ก็คือ
ว่า
เอาเงินที่ FC ฝากเฮ็ดบุญนำ
อืม
ฝากเฮ็ดบุญนำก็ มีคุณทิพวรรณหางะว่าซั่นนามสกุลเล่า
ฮางะ
น่าสิเป็นทั้ง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
เนาะเพิ่นอาจจะได้สามีทั้งญี่ปุ่นหรือจังไดอันนี้ก็ บ่รู้นำเพิ่นคือกันแล้วก็มี คุณปิยดาชาดำริแล้วก็พี่ชายเพิ่นชื่อวัฒนาชาดำริและคุณพ่อเสนอชาดำริ
อืม
อันนี้เป็นผู้พ่อเพิ่นก็ ร่วมอนุโมทนามานำ
เออสาธุสาธ
ครับผม
ุ
เงินทั้งเบิดอยู่ในนี่มีอยู่ 7,000 บาท
สาธุ พอดีลงหินไว้พอดีแล้ว
เนี่ยลงหินทั้งนาที่กองทุกคนบ่
เออ
ลงเฮ็ดหยังที่เฮ็ดหยังอีก
สิปรับที่มันนั่นบ่ได้
ที่ยังบ่ได้
สิปรับที่มันเพียงกันกับตัวเทิง
ขออนุญาตถวายได้เด้ออาจารย์เด้อ
โอ้
อาจารย์กับมือกับต่อที่ให้พรเพิ่นได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาได้คือเก่านะ เนาะรับพรซะเนาะ
รับพรก่อนบ่ไปถามแม่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
เอาไปจังซั่นตัว
เอาน้ำมาหยาดให้เพิ่น
น้ำทั้งโอ้น้ำมาหยาดนะ
เอาน้ำมาหยาดทุกคนนะหยาดให้เพิ่นนำหยาดให้ญาติพี่น้อง
อยากให้สาธุเพิ่นเนาะ
สาธุเพิ่นคือเก่านะ
เออเนาะอยากจะเล่าเกี่ยว
อันเจียว
ขวดใหญ่เลย
กดน้อยว่ามี
หาแนวมาห้องบัด
เกี่ยว
ขวดน้อยๆว่ามีมันขวดน้ำ
จับแขนกันเลยเหรอ
อาจารย์ไปเว้าอีท่าเลยโอ้คนมีโชคเดี๋ยวนี้ได้ยืมเงิน หมู่ซื้อ เงินเจ้าของซื้อบ่สาใจ ยืมเงินหมู่ซื้ออาจารย์ไปเว้าแนวไหน
เดี๋ยวก่อน
แต่ยังว่าบัตรเนาะ
ไปเว้าสูตรใดโอ้ โอ้แม่นแล้วแม่นแล้วว่านี่ว่าซั่นคันมีเงินบ่ว่าซั่น
เกี่ยวเนาะแม่น
เอารับพรกันเนาะ
อยากยกมือ
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ เอจิตังปริตังตุมหังกิปเมวะจะมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโตยถามณิโชติรโตยถา สัพพิติโยวิวาจาตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวานธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฏติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง สาธุ
เอา รับศีลรับพรแล้วบัดนี้ก็มาฟัง
เอา น้ำไม่กิน
นี่ฟังเบอร์ตอนตัว
น้ำ
ไม่ได้บอก
จ้าจ้าเนี่ย
เป็นได้ก็อาจารย์ตั้งแต่ต้องวันนี้อาจารย์ผมบ่ได้เข้ามาเลยนี่จังว่าผมอยากถามอยากฝากอาจารย์คักๆว่านี่
ว่า
ได้ตัวใดว่ามันเว้าคักๆเลย
แต่ที่แรก
ได้แต่ที่แรกอีหลี
ฮอดมื้อนี้
อย่าฟ้าวว่าฮอดมื้อนี้เอาที่แรกซะก่อน
703
703ที่แรกเลย703ต่อจากหันมาบาดนี่มีความเคลื่อนไหวจังไดบ่จนฮอดมื้อนี้
มากับมาหลังมันก็มีเขาว่ามาถวายไข่
เอา
ใครมาถวาย
ไข่อีกแล้วบ่ม่วนห้วยก็ว่าทุกวัดเจอกันสมพ่อแม่นล่ะแหมนี่ คนมีโชคนี่คันถวายไข่ยามใดเบิดเงินหลายยามนั้น <laughs> วันนี้เอาอีกแล้ว โอ้ที่แม่ได้ยินถวายไข่นี่นะเฝ้าไปหาเงินทั้งในบ้าน
แม่นบ่
เออเดี๋ยวนี้นี่ ลอตเตอรี่นี่บ้านมันหลายก็แผง
แม่นบ่
หลายก็ผู้ขาย บัดนี้ล่าสุดมันวางไหนก่อนอาจารย์
ล่าสุด มันก็บ่มีเปลี่ยนแปลงในถวายไข่แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็
ถวายไข่ เพิ่นถวายไข่ลักษณะไหนลองเอาสู่ฟังดู
มื้อนั่น ต้องงวดเนาะ
ครับ
มีมาเจ็ดคน มาถวายไข่
อันนี้ในฝันนี่นี่มัน
ในฝัน
ครับ
มาแล้วก็มาบ่ขึ้นเอื้อนขึ้นมาถวายแต่บ่ได้มาจักเทื่อบ่ขึ้นมา
บ่เคยขึ้นมาถวายทั้งนี้
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากได้ก็ลงมาเอาว่าซั่น
ลง
ลงไปเอา
ลงไปเอาโอ้หมายถึงว่าเอิ้นอาจารย์อยากได้ลงไปเอาอยู่ทางล่าง
ก็จังซั่นตัวเนาะก็สิวางเพิ่นเขามาถวาย
สิถวายอยู่ข้างล่าง
ถวายข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอันนี้มนต์ลงมารับอยู่ทางล่างเลยเด้ออาจารย์มาซั่นบ่
เพราะว่า เอิ้นขึ้นมาเนี่ยเขาบ่ขึ้นมานะบอกว่าขึ้นมาถวายทั้งกี่
ครับ
นะ เขาก็เลยว่าถวายข้างล่างบ่ขึ้น มาเก็บคน
ครับ
มาก็มา ผู้ชายผู้หญิงกับเด็กน้อยพร้อมนั่นม่วน
ครับ
มา
มีผู้ชายมีแม่หญิงมีเด็กน้อยร่วมกันแล้วเจ็ด เด็กน้อยจักคน อาจารย์
บ่จำบ่ได้แต่ว่าผู้อันถวายไข่นี่มีสามคน
โอ้ที่เอาไข่มาถวายมีอยู่สาม
นี่มาเจ็ดคน
ได้นับฟ้องไข่บ่เนี่ยอาจารย์
ถวายสามคนถวายสามหน่วยอย่างนั้น
โอ้ผู้ละหน่วย
นั่นพกมาเจ็ดคนแต่ว่าเอาไข่มาสามหน่วย
บ่ 503บ่ครับ
ก็เลย703
โอ้703หน่วยโอ้ตีผิดแล้วสันเนาะเหยียบสมอง
เต้เขาต้องกูจะฟ้องเนาะ
เต้โกอ่ะ
โอ้ยเปลี่ยนลอตเตอรี่ตัวนี้เนาะ เอ้ามีหยังคือหัวอีแอกอยู่คือตีใจแห้งแต่กันว่า03
เอาเนาะ
703บัดนี้อาจารย์ก็ เอา70เป็นล่างดิ
เอ้า เอา70เป็นล่างไม่เลขชุดนี่
7
703เอา70ไปเป็นล่าง
70กับ73
70กับ73เป็นล่าง
เป็นล่าง
บนก็คือ703เลย
เออ
เป็นเลขชุดเดียวกัน
อืม
แต่ว่าแยกออกไปเป็นล่างเป็นบนนี่ซื่อโอ้งวดนี้ชัดเจนกว่าทุกงวดเนาะ
อืม แต่ว่าเลข
คือเลขตัวเดียวเป็นบนเป็นล่างเลย
มันจะมี
ชัดๆอยู่
อืม
ที่แรก
อืม
ที่แรกที่สองบ่ค่อยชัดปานใด
แม่ ก็หลายแนวจะเนาะบัดนี้ลองเว้าทำให้อาจารย์บัดนี้
เที่ยที่สองห่วย คนมีโชคว่ารู้คนมีโชคจำบ่ได้ไหม คนมีโชคจำได้จำความจำดี
บอกเอา
ว่า
ฝันเที่ยที่สอง
เทื่อที่สองอาจารย์ว่าไงอาจารย์บ่อยากเว้าซื่อจำได้อยู่ดอกบ่อยากเว้าหลายซื่อดอก
เทื่อที่สองนั่น มาสามคน
อืม
แต่ว่าผู้ชายสองคน
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผู้ชายนั่นมาก่อนบัดนี้มานี่ผู้ชายสองคนนี่เอาไข่ ใส่ตะกร้ามาดิ
อืม
ใส่ตะกร้ามาขึ้นมาทางกุฏิรอบนี้
อืมรอบนี้ขึ้นมาทั้งกุฏิ
ครับ ขึ้นมาทางกุฏิกำลังจะมา
เอาไข่ใส่ตะกร้ามาจักหน่วยไข่แน่
เท่าไหร่ล่ะ
810หน่วย
810ฟอง810ฟอง เอาไข่มา810ฟองบานี้ผู้หญิงเลยแล่นนำก้นมา
อืม
บ่
บอกว่า
ติถวาย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ผู้ชาย ผู้หญิงก็เลยว่าจะฝ่าวแล่นมา
อย่าเฝ้าถาเราก่อน ถวายพร้อมกัน
อืม
เรามาหอดเราก็บอกว่าผู้หญิงได้บอกว่า
อืม
หามาหมดทางแล้วไข่น่ะเราหามาได้19หน่วย
โอ้นั่น
หามาได้19หน่วย บัดนี้ก็ขึ้นมาเทิงกุฏินำกันเอาบัดนี้สิถวายพร้อมกันว่าซั่น บัดนี้ผู้ชายที่มาสองคนก่อนนั้นมีผู้หนึ่งเลยว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าซั่นก็สั่นก็ถวายพร้อมกันมาโลดก็เลยจกจากตรงกระเป๋าออกมาอีกหน่วยหนึ่ง
เพิ่มมาอีก
เพิ่มมาอีก
ข่อยเริ่มสับสนแล้วเด้อนี่จบดูอะไรก็ได้
แบบนี้รวมมัน ผู้ชายสองคนที่แรกจะมาถวาย810ฟอง
ครับ
ผู้ชายที่แรกจะมาถวาย810ฟองครับผม
ขึ้นมาทั้งกุฏิ ก็ที่ถวายพอดีผู้ยิ่ง มาพอดีบัดนี้ก็ได้ห้องบอกอย่าเฝ้าถวายให้ถวายพร้อมกัน
อืม
บัดนี้ผู้ยิ่งก็เรียกว่า มาหอดทางเมื่อทางน่ะหามาใครมาน่ะได้แค่19หน่วย
อืม อืมไม่ยิ่งมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดูก่อนถ่ายดูก่อนมาสั่นบอก
เออนั่นน่ะ
ในฝัน
เออ กับบ่ได้จริตปานนั้นครับ
บอก
บัดนี้
อันนั้น
บัดนี้สิถวาย นั่นเท่ากันของผู้ชายสองคน810หน่วย
ครับผม
กับผู้หญิงอีก19หน่วยเพราะว่าแกหามาเมื่อทางแล้ว
อืม
ได้ซ้ำนี้ได้19หน่วยซ้ำนี้
ครับผม
บาดนี้ก็สิถวาย ผู้ชายที่มานำกันสองคนน่ะมีผู้หนึ่งเอ้ยขึ้นจะเฝ้าว่าซั่นเอาให้มันครบเจ้าว่าซั่นก็เลยจกมาอีกหน่วยนึง
จกออกมาจากสงส่งอีก
มาถูกเสียถูกเสีย กันสูงๆมันแตก
อืมแม่นอยู่
มาหน่วยหนึ่งก็ได้ว่าบัดนี้มาถวายพร้อมกันมันก็ได้รวมเป็น830ฟอง
ร่วมบ่อาจารย์นี่
รวมกันเลย ซึ่งสามคนมาถวาย
มันก็ลงไทย30คือเก่าตัวนี่ 03คือเก่าตัวแต่ว่าเปลี่ยนแต่หลักตั้งหน้า
แม่น แม่น เอาก็สั้น
เพิ่มแต้มขึ้นมาแต้มหนึ่ง
ก็สั้น30สิเต็มกระเป๋าบ่
นั่นน่ะ นั่นน่ะบัดนั่นก็เท่านั้นเดี๋ยวที่สองนี่
อืม
ห่างกัน บัดเที่ยวสุดท้ายนี่ นั่นเที่ยวท้ายเนาะ
ครับ
เที่ยวท้ายนี่คือว่า มี ผู้ชายสองคนที่ออกมาที่แรกนี่
ครับ
โอ้ผู้หญิงผู้ชายสองคนกับผู้หญิง มาขอใครขึ้น
มาขอขึ้นอีก
ขอคืน
มาขอว่าเที่ยวไปว่าหมู่มีหมู่บ้านทางหมู่บ้านหมู่นึงน่ะ บ่มีแนวกิน
โอ้
ก็เลยเที่ยวไปให้เขาเพื่อเขา
ครับผม
เอาไปแจกเขา
ไปแจกเขานะ
เอาไปแจกเอาใครไปแจก
แจกให้เขา
เขามาขออะไรมาจากบ่
718 ฟอง
เขามาขอ718ฟอง
แน่ มาขอ718ฟองมา
บัดนี้ ขอแล้วเขาก็เลยย่างออกไปแต่ว่าเพราะว่าใครมันก็เหลืออยู่นะก็เลยไปแจกกันซะ
ครับผม
ก็ได้ไปแล้วก็ ไปเขาก็นั่นน่ะบัดนี้เขาไปตื่นไปตอนไปบิณฑบาต
ครับ
ไปพ่อทางผู้ชายสองคนอยู่นี่นั่งถ่ายอยู่หน้าวัดก็เลยถามเอาคือว่าพากันไปคือพากันอยู่นี่อยู่
อืม
แกก็เลยสองคนเลยบอกว่า เพื่อนบอกให้ถ่ายอยู่นี่ก็เลยถามว่าผู้ยิ่งไปใส่ผู้ยิ่งเพิ่นไปแล้วว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็ถามสองคนกับใคร718หน่วยน่ะ
ยังอยู่หันอยู่
ยังอยู่หันอยู่
บ่ทันได้ไปไส
อืม โอ้ย ข่อยสับสนเลยเด้อบัดเอาจังที่สะปูเจ้าเว้าสักความฝันมาเว้าเรียงตัวเลขคนต่อไป
บัด นั่นน่ะ บ่บัดนี้
หลงสนเลยดิเดี๋ยวนี้
เขาก็ได้ขึ้นมาเอาขึ้นมาเพราะว่าเขาไปบ่ได้เขาได้เอาขึ้นมาให้คือเก่า
ครับ ครับผม
เขาบ่มาหับ
เขาบ่มาหับเขาก็ได้เอาใครขึ้นมาคือเก่า
เนี่ยว่าเอาจ้อยใครเนี่ยเนี่ย
มันก็สิเป็นตัวเก่า830คือเก่า
บ่
ร่วมกันมัน
830 730นี่เนาะ830 730คือเก่า
แต่ซ้ำนั่นน่ะ
เอาจังซี่กับพยายามฟังให้จบเด้อพ่อพี่น้องครับคันฟังไปฟังมาคือสับขาออกสับไปสับมาอยู่ที่จริงนั่นก็คือเลขตัวเก่านั่นเอง นะ เนาะ
แต่ว่าบัดนี้มีเลขมักส่วนตัวน่ะ38
38
เท่านั้นน่ะ
380คือเก่านี่เนาะ
ตักมัก38 ว่าซั่น
มัก 38ที่จริงอาจารย์ว่า3
เลขส่วนตัว
803แม่นบ่
830
830แต่วันนี้อาจารย์ก็เลยมามักคู่หน้าแม่นบ่มัก83เนาะ
นั่น
นะวันนี้โชว์วัน
สิโซ่ไปใส่เขาสิเห็นกันหมดนี่บ่
แต่ว่าได้ลืมเลขตัวเก่าที่งวดกวนเห็นว่าเคยมันเคยมาออก106เห็นบ่
ครับผม
งวดตัว6ตรงๆมันมาออกงวดวันหนึ่ง106เห็นบ่
ครับผม
ก็เลขตัวเก่ามันจะเป็น930
ครับผม
นั่นน่ะ
โอ้เอา
ถ้าเป็นอย่างตัวมันมาเกี่ยวแต่กับไข่อย่างเดียว
ครับผม ช่วงหลังมานี่
เจ้าอะไรก็718ฟองสิ แม่น
แต่ว่า อาจารย์เพิ่น จับให้สรุปโค้งสุดท้ายมานี่ ซีบี นี่แหละ703นี่แหละ
ครับ
ครับเน้นไป03เอาก็70
703 803 903เอาแน่ๆนะเอาซื้อเลข03เนี่ยเรารถเราไปเนาะ
กับ 930
กับ70กับ83เลข3คู่เท่านั้นน่ะแม่นบ่
นี่เท่านี้แหละ
ที่เน้นๆก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
930เป็นเลขงวดที่แล้ว
ครับผม
ก็คือมันขึ้นมา
ขามันขึ้นขามันขึ้นมากขึ้น106 เห็นบ่
ครับผม
106ก็ตรงๆเลย
ครับ
เพราะว่าเราโยมแม่มามันก็มันออกตัวนั่นน่ะ106ก็ได้ประมาณ4-3-4 ล้านนี่แหละ
โอ้
แต่ว่ามันมาออกงวดนี้บงนึงเห็นบ่
แล้ว บ่แล้ววันนี้เราก็จัดการไปแล้ว
เรียบร้อย
งวดวันนึงเราได้บ่
ได้อยู่เนี่ยแต่ว่าบ่ได้หลายนี่แหละ
งวดนี้ล่ะโอ้ยสาธุนี้ออก03อย่างนี้เนาะ เมื่อคันออก03นี่ก็คือสิได้ พอได้ นั่นอยู่พอได้ค่าปลากระป๋องอยู่
แต่ว่าตัวเลขอัน เลข718กับเลข19หันผู้ใดมักก็แล้วแต่อาจารย์เพิ่นว่าน่ะ
718
718ที่มาขอไปเด้มาขอแต่ว่าบ่ได้เอาไป718นะ
โอ้ที่มาขอไป เนาะ
ครับ
ฟังคักๆให้ FC นี่วิเคราะห์คักๆฟังให้จบเด้อว่าพื้นฝันนี่ สิมีแง่คิดออกมาปั๊บโลดที่เดี๋ยวนี้ข้อยก็มีแง่คิดแตกต่างออกมาหน่อยนึงโลดที่เดี๋ยวนี้ก็ได้นะ
บ่ว่าจังไดล่ะบัดนี้ ฮะว่าจังได
ตามเรียบเรียงแล้วเนาะ
ครับ
มันหลาย ที่เพิ่นออกมาน่ะ มาหักลบกันเฮายังบ่ได้ใส่เครื่องหมายลบเฮาใส่แต่เครื่องหมายบวกตอนนี้
บ่
ลองใส่เครื่องหมายลบเบิ่งเด้อมันเหลือเท่าใดเนาะมันต้องใส่เครื่องหมายลบนี่ประเด็นนี่ มีเอาไปเอามาพร้อมดิ
ถือไว้ถือไว้
คันใส่เครื่องหมายลบแล้วมันก็สิบ่มีคูณมีหารกันอีกบ่
บ่ใส่บวกกับลบว่ามันจะใส่หลายกว่านั้นบ่ต้องถึง
บ่
root square square root
ง่ายๆคือขึ้นเด่นที่03กับ70ล่าง
เอาเนาะ
สี่
มืออื่นจังไดก็รู้ดอกเด้ออาจารย์เด้อมืออื่นก็ได้
แต่ว่าเลขชอบส่วนตัวนี่38นี่
คือเน้นกันเนาะเลขสอบส่วนตัวคือเว้าดูจังเนาะ
นะ
วันปู่ให้38บ่เนาะเนาะจับขาบอกว่า03บ่เนาะบัดนี้
38หรือ 83
แต่ว่าก็ฝากไว้เด้อครับ
38
ความนี่คือความเห็นของอาจารย์ที่ว่าเป็นบนเป็นล่าง เพราะฉะนั้นนี่มันสิมาบนหรือสิมาล่างก็คือบ่ฮู้
เออนั่นนั่น
ครับเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์เพิ่น
เอาก็
นั่น
นะครับ
ชัดเจน
ก็นั่นน่ะแต่ว่าเลขชอบส่วนตัวนี่คือ38นี่นะเลขชอบส่วนตัว
ครับชอบส่วนตัวคือ38
ครับผม
ต้องมีที่มาอยู่เพราะว่าคือเกี่ยวนั่นชอบส่วนตัวว่า
อย่าลืมว่าเคยออกนี่เลขชอบส่วนตัวนี่เคยออกนะงวดแม่นบ่
ครับ แต่ตัวนี้แหละ
เออเห็นบ่
ครับ
แม่น 83 นี่แล้ว
เอาง่ายๆเลยคือเลข38ที่อาจารย์เพิ่นชอบซุงวดล่ะ
ชอบจังหวัด
ครับ
3883นี่เอาจังซั่นตัวรบกวนอาจารย์เท่านี้เพิ่นสิจำวัดจำว่าที่บัดนี้ก็ได้
ก็สิเออก็เท่านั้นแหละ
เพิ่นสิเข้านั่นนี่แฮงต่อตอดมือใครอุ่มตุ้มอยู่หั่น
<laughs> ให้โชคให้นั่นเนาะว่าซั่นเนาะ
อันไหนก็ตีกลองเพี้ยน
ตีกองแรง
ตีกลองแรง
อืม
เนี่ยกองก็เป็นศูนย์ดิ
มือ
กลองกับศูนย์
ตีได้สามเทื่อพร้อมเอาแม่นอีหลี
อื่น เออ
ตีสามเทีย
แม่นอีหลี
ตีสามเที่ย
แม่นอีหลี
เราตีกลองสามเทีย
มันต่อตอดคนอีหลีนั่น
ครับตีกลองได้สามเทื่อแล้วต่อออก
แม่นบ่อาจารย์
เออ
มาตอด
ตีสามเทียต่อออกมาตอด
ต่อตอดเสียบอยู่นี่ให้ต่อบัดนี้สิจังได๋ก็บ่ออก
ต่อก็ออกมาสามแม่คือกัน
เอาแม่นอีตัว
มือก็เป็นหา
ออกมาจากไหน
ฮะ
ตัวจั่งสิว่าจั่งซั้น
แม่นอีตัว
ออกมาสามแม่จ้ะ
บ่ตอดตอดอันเอาแล้วแม่นนึงค่าที่เรื่องซิจังได๋ก็บ่ออก
อืม
บัดนี้ก็ได้ให้อัน สร้างท่าสีนี่ตีแทน
อืม
สร้างท่าสีตีได้3 บาทก็ ต่อออกมาอีกสองตัวก็ไปวัดวาดเว้นโดด
นั่น
โดดอัน
เอา
นั่นรวดเนี่ย
เป็นสามที่เก่าเนาะ กวางนาทีเป็นศูนย์นะ
ให้อันเขาตีแท่นน่ะนะว่าตีไปแท่นว่ามันบ่มีตัวว่ามันมาแต่ใส่ซื่อนะ พอดีตีตีไปมันออกจากกันกองต่อไปในห้อง
มันก็มีหูเขาเนาะกล่องนี่ครับอาจารย์
มันก็หู้กองมันก็ต้องมีหู้ตลอดตรงหู้
ไว้บ่มีหูสิตีจังได
ฮะ
อืม
กวางมันมีหูอยู่เทิงๆเด้
นั่นน่ะ
บ่
มีงู
เอาติโอ
อืม
นี่
กวางจังไดก็สิบ่มีหูกวางเพี้ยนมี
้ โอ้ยผม
หู้ข้าง
หูเบิด
เขาเอาจอเขาเอาหยังมี
บ่
จอ
งูนี่
อ๋อ
จอด้านบนนี่
ครับ
จอด้านข้างอะไป
ต้องมีหูเนาะ
อ๋อ
อืมนั่นน่ะต้องรุ่นมือใคร
จ้ะ
ว่ามีหูมันสิมีตอมาสามแม่บ่เนาะออกมาตอด
พุ่น บ่นั่นแต่ว่าก็นั่นแบบตีก็บ่ว่าก็บ่ได้คิดว่ามันสิมีอย่างนี้เนาะรู้แท้ก็ไปตีเนาะ
ครับ
มางวดนี้ว่านี่ว่าสิโดดคือกันล่ะ
สิบ่ถือเต็มๆซะบ่เนาะงวดนี้เนาะ
บัดนี้เอาจังซี่อาจารย์
ถือต่อ
บัดนี้คันมันใหญ่หั่งเที่ยวนี่อาจารย์ต้องตีซุมื้อชั่วโมงนึงอาจารย์ไปตีเที่ยนึงเพื่อสิบ่ให้มันเข้าไปทางในนะ
อืมเพราะมันตอดทุกเที่ยทุกชั่วโมงบ่
บ่ล่ะเนาะบ่ความหมายน่ะเฮาตีอยู่เรื่อยมันมีการสั่นสะเทือนอยู่เรื่อยมันสิบ่เข้าไปข้างในเด้
โอ้ไปตีตัวเดียวมันสิบ่ตอดทุกหม่องบ่ขนาดตีซ้ำนี่ซื่อๆนี่
บ่สมมุติว่ามันออกไปแล้ว
แม่นอยู่เพิ่นออกนั่นมันทันได้ออกนั่นมันสิห้างใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ครับผม
ไอ้นั่นอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยเพิ่งจะ7 มื้อนึงบ่ใหญ่ดอก
หือ
เพิ่งจะ7 มื้อบ่ครับ
คือรู้ว่าเขียนมือกัน
ก็คือว่าตีทุกวันศีลแม่นบ่ครับอาจารย์
ตีทุกวันศีล
ทุกวันศีล
ต่อศีลวันหนึงหั่นบ่มีหยังตีนะ
แม่นแสดงว่ายังไม่ถึง7 วันที่ว่ามันออกมาเห็นห้างแสดงว่าห้างบ่ทันใหญ่
ผมมีความคิดเห็นว่าที่ ช่วงอาจารย์ นิมิตที่แรกฝันได้เลขที่แรกยังบ่เข้ามาเนาะ
เข้า
มาอีกถัดมาอีกอาทิตย์นึงมันบ่เพราะว่า14 15มื้อได้เลขออกมันบ่ นี่เริ่มเข้ามาย่ำ03แล้วเด้นี่เริ่มสิเข้ามาในก่อนในอาทิตย์ที่2
โอ้ตัวเพิ่นพาไปเพิ่นนั่น พวกนี้ว่ากันไปหาซื้อ930หลาย
930
โอ้มี คนในบ้าน
ครับ
เพิ่นฝันว่า ระเบิดมาลงอยู่ระเบิดมาลง3 ลูก มาลงในหมู่บ้าน3 ลูกระเบิดเขาถิ่มระเบิดลง3 ลูก
ว่า
แล้วก็ บ้านก็เป็นหมู่ที่เก้า
นั่นล่ะ
เพิ่นก็เลย930
ระเบิดตีเป็นศูนย์
ระเบิดตีเป็นศูนย์กลมๆถิ่มลงมาสามหน่วย
สาม
แตกว่ามันหยัง
แตกตึงเลย
ครับเพิ่นก็เลยตีกัน
มีคนตายบ่นั่นเนี่ย
บ่มีแล้วเห็นแต่ระเบิด
บ่ว่า
บ่โอ้เห็น
ความหมาย สิถึงหมดบ้าน
บ่
เพราะว่าระเบิดลงบ้านเด้
ระเบิดลงบ้านที่ถือว่าบ้าน
อันที่สองนี่มาโลด
แม่นบ่
วันที่สองก็มาถวายตัว
ถวายอันเพิ่นสิมาถวายอันนี้แหละกับอันนี้แหละ
โอ้
ก็เลยบอก YouTube นั่นล่ะ ซุ่มสายนี่ล่ะ
มาเลยติ
ถวายใส่เพล
ครับผม
มามวนกันพร้อมกันเนาะ ก็สิม่วนคนก็สิหลายเนาะ
โอ้ มื้อบุญกฐินติบ่
เอ้า บ่แม่นบุญกฐิน วันที่สอง
โอ้ วันที่สองสิฮอด
เลขออกวันที่ 1 ก็สิพากันม่วนแล้วเนาะ วันที่ 2 ก็สิบ่ม่วนบ่
เอ้า ออกก็ออกมันตัว เฮ็ดจั่งใดเนาะ ออก
30 เนาะ
เดี๋ยวสิออก
อย่างน้อยๆ เขาก็สิดีใจนำคนมีโชคอยู่ติ
ครับ แต่ว่าผม
เพราะว่าเจ้าสิให้ข้อยยืมเงินเนี่ย ข้อยรู้จักแล้วคันเจ้าถืกเลขตัวนี้นี่ เจ้าให้ข้อยยืมเงินหมด เพราะข้อยก็สิเตรียมยืมเจ้าคือกัน
อย่าไปซื้อนะ
เออ
คันบุญพารวยซื้อนี่
ข้อยบ่ซื้อ ข้อยบอกแล้วข้อยเตรียมยืมเจ้าอย่างเดียว ถืกนี่ข้อยยืมทันที
น่ะ
ข้อยบ่ซื้อเลยเด็ดขาด
นี่ส่ำนั้นน่ะ ความฝันน่ะ
ครับ
แต่ว่าฝากอย่างเดียวน่ะ เลขส่วนตัวน่ะ มักส่วนตัว 38
38 อย่าลืมเด้อ อาจารย์ตามมาหลายงวดแล้วเนาะ เอาซั่นตัวรบกวนอาจารย์ส่ำนั้น จนปากันไป 20 กว่านาทีแล้วเด้อาจารย์ ครับผมนะ
สาธุ ครับผม สาธุ ขอบคุณอาจารย์ สาธุ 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 ขอให้เจริญเจริญ ให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อ
สาธุ มือจะยกเอายังท่าน
ยาหม่องเนาะ
ยาหม่องมันเอาอยู่
เนาะ มีแต่ยาหม่อง
หาใหญ่ๆ